สวัสดีครับ วันนี้วันที่เก้าแล้วนะครับ ตอนนี้ผมมาที่ โรงเจ สมาคมนะครับโรงเจสมาคมเที่ยวชูห่างนะครับ
ป่านาทีเชียงเชียงเชียงยาหกเจ้าสือหวังหกเจ้า
ตามคำเรียกร้องคนเขาให้มาหาที่นี่
เจ้าที่ใจแจ้งที่นั่งเสียไหลจิ้วเสียไหลไป
ตอนนี้
เรานั่งไปก็อยู่หกสิวข้างเล่นเต่าแต่ไป
เรายังไม่มี ยังไม่มีนะครับเดี๋ยวรอสักครู่งิ้วเล่นห้าโมงครึ่งนะครับ
จอสือกินเสียสู่สือเส้นลงเที่ยไปเหล่าตัวตรงเมง
งิ้วเล่นห้าโมงครึ่ง
หวังจริงหกสิวตัวแหลงซื่อหิวกู้หกเจ้าแข่งแข่งตาแข่งแข่งทอง
งิ้วเล่นห้าโมงครึ่งครับ
เตจูหานั่งเสียงที่เจ็ดต่ออยู่เสียไปหวังจีในที่เหี่ยว ไหลจิวหกเจ้าหกเจ้าปีเกหมุนเฮงแข่งย่องจอมแจอีเฮงลอง
โรงเจบุญสมาคมอ๋อโรงเจบุญสมาคม โรงเจสบุญสมาคมครับนี่เปิดฉากแล้วนะครับเปิดฉากแล้ว โอ้โรงงิ้วเปิดไฟแล้วนะครับ ไฟกระพริบ ไฟกระพริบใหญ่เลย พาเข้าไปดูข้างบนดีกว่า ยังยังไม่ได้ซื้อ ขาตั้งกันลอยเลยครับ
เจ้าแม่แล้วครับเจ้าแม่ เจ้าแม่ต่อไปเลยฝั่งโน้น
นี่ลอง
ใจอิ่วผมก็เลยกินเฮียเสียความหวังกินหกสิวตัว เรื่องหวังกินหกสิวตัวหกเจ้าแข่งแข่งกระแข่งแข่งทองเกิดแค่ปากสู่แจอี้แจอิ่ว อ่านั่งเราสู่เสียไหลป่าเลย ไปวักไทยไปกินเสียไปถึงนางไปตัวทาง
วันนี้มาดูงิ้วคณะแชร์ล่างเหล็กอย่างเราชุนครับ พอดีมีคนโทรมาตามนะครับมีคนโทรมาตาม ตามคำเรียกร้องครับเดี๋ยวเขาน้อยใจหาว่าไม่ยอมมาดู
ไปพ่อนั่งใน ฟังคือเต็งอะไรฟังแต่นั่งหออะไรหลักจอ ทำบุญลอยกระทงทำบุญปล่อยสัตว์เสริมสร้างบารมีนะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญแจอี้แจอิ่ว อยู่หมอฟังคือเต็ง
ลงไปข้างล่างเลยนะครับ กล้องไม่ได้เปิดกล้องมันไม่ยอมกันสั่นนะครับเลยอาจจะเดินแล้วอาจจะเวียนหัวหน่อย ก็มีคณะกรรมการนั่งอยู่นะครับคณะกรรมการ ถ่ายรูปคนสวยนะครับถ่ายรูปคนสวย
ไม่ถ่ายไปถ่ายว่าเจ๊
เออ
ย่า เนี่ยสวัสดีค่ะเจ๊เปิ้ง
ถ่ายรูปคนสวยนะครับ ถ่ายรูปคนสวยนะครับ โอเคแล้ว มันมีทางออกสองทาง อันนี้ก็ไปได้อีกทางหนึ่งนะครับมีทางเข้าสองสองทาง ไปทะลุพาหุรัตน์ได้ ก็บอกไปทางจักรวรรดิสำเพ็งมหา ฝนท้องฟ้าเริ่มมาครึ้มๆหน่อยแล้วครับ ไม่รู้ว่าวันนี้ฝนจะตกหรือเปล่าเอ่ย
อ่าบอกกินหกอยู่ตัวหกเจ้าแข่งแห่งกาแผ่นแห่งทองอยู่แค่กาตู่แกอี้แกอี้
พาขึ้นไปลงบนลงอยู่ดีกว่า
จ้างหัวป่วยไปนั่งอยู่แค่อะไรไป เป็นเป็นเป็น อ่าสุดแท้ที่นะไทยหกเจ้าคือหกประตูไทย รอหกกาตู่แกอี้แกอี้ ไปว่าสุสานตัว
สวัสดีแจ้
สวัสดีจ้า
หลังตัววันทัดเป็นที่แก่ทางอักเอเหงานแต่อยู่ในรอง
อาจารย์ตุ๊กไม่มา อาจารย์ตุ๊กจะไม่มานะครับ ไม่รู้อาจารย์ตุ๊กไปไหนนะครับอาจารย์ตุ๊ก ตอนนี้อยู่บนโรงงิ้วนะครับอยู่บนโรงงิ้ว ดูไม่ชัด ไก่เสียวครับ
เจ้าบวย
ทันแล้วครับแจ้ ไก่เสียวโชค
มีไปไส้หยงของบ้างเปล่า
ไม่ได้ไปเลยผม คนเยอะ เถ้าแก่กำลังกำลังเช็คขิมนะครับดูครับเถ้าแก่เช็คขิมอยู่ ปรับเสียงอยู่นะครับดูครับ นี่ทดลองเสียงอยู่นะครับติ้งติ้งด้วยนะครับติ้งติ้ง